ชุดไทยจ้ะ
เอ้ยสวยอะสิให้เบิ่งคู่ภาพคู่รูปเลยติ
แม่นเพราะว่าชุดวันจริงวันเจ้าสาวจริงบ่ได้แม่นชุดนี้ นี่ค่ะพี่น้องแต่งหน้าทำผมแล้วก็จะประมาณนี้นี่จ้ะไปถ่ายมาเมื่อวาน
อ๋อ โอ้มีคนสั่ง อืม
อ้า
เอ้ย
เขินเดี๋ยวสิเล่าตอนเปิ้นถ่ายให้ฟังช่างช่างภาพก็บอกอันเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวแน่ทางเจ้าสาวนี่เว้ยเอ็ดโตบ่ถึกเลย หน่อยก็เจาะอันจูบเลยหอมเลยหอมเลยอยู่หันละ
วะ
เออ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง ฝนพี่น้อง เห็นมันพื้นนี่ เปียกน้อยนึง ลุงกินน้ำพร้อมเพื่อนนะพี่น้องเห็นบ่สวยมาก ฝนน้อยเดียวก็มีลุงกินน้ำเลยนี่เด้โอ้ยในบ้านก็ตื่นกันแล้วน้องสัวสัวคึกคืนเลยแบบนี้ บ้านเราจะมีบุญนี่ถ้ามองด้วยตาเปล่าชัดมากเออเริ่มลางๆแล้ว ตกข้างมาแห้งแน่ ฝุ่นจะได้หาย บรรยากาศยามเช้า สวยมากเลยพี่น้องเอ้ยผมทางพุ่นกับพระอาทิตย์สิขึ้นทางนี้กับฝนสิตกอืมจ้ะบรรยากาศ เย็น เย็นสบาย ฝนทำดอกมะม่วงแล้ว ต้องให้แห้งแน่เนาะ
บรรยากาศสองขั้ว สวัสดีครับ สวัสดียามเช้า
สองขวดน่ะได
ขั้วทางพุทธเดชทางนี้ฝน
เดี๋ยวซี่ได้
ลูกกินน้ำ
<laughs> จางแหละแป๊บเดียวอิ่มเลย
เป็นไงเออนี่คือพุทธ
ตกแต่เมื่อคืนนี่ฝนแต่บ่แห้งเพราะแต่ลินลิน
นี่ นี่คือพุทธบ่
เออ นิวสิกุดสมัยก่อนโบราณเพิ่นว่าแบบนี้แหละ
อุ้ย
วิ
นิ้วตุด
เพิ่นบอกจกดากดม ถ้าบ่อยากนิ้วกุดซี่แล้วค่ะ
เออ เหม็น
จกดากดมดูแบบนี้ซี่ใจลงเลย
บ่ เพื่อโบราณ
เอาไผไผเคยได้ยินคำนี้เอา
โบราณเป็นตัว
อย่าไปซี่ได้เพิ่นว่าอ่ะเด็กน้อยก็อยากซี่เลย
ตัว
ลุงกินน้ำลุงกินน้ำแบบนั้นนะ
อันนี้ได้ให้กุดได้
บ่รู้
ดิ
มันมันบ่จักเด้สันยังน้อยเด้สะ
บ่แม่น โบราณเป็นจักรยานเลยนะ
เออสมัยนี้ค่ะเอา
เตอเด็กน้อยทะโลเด็กน้อยให้ไปเพื่อเลยผู้เด็กน้อยเลย
เออ ว้ายจกดากดมแล้วเนาะมินก็อดเอา
รักเลยเพิ่นก็รักแล้วอีจกเลยแล้วมันยันนิ้วกุด
เออ ประมาณนั้นแหละอืม
เธอก็คือบ่บอก
บรรยากาศยามเช้าต้องแห้งๆแหน่มืองานจะบ่ต้องตก
กินข้าวกินน้ำ
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวแก๊งเด็กๆก็กินข้าวกินน้ำเลยพวกไปขี่ไปเยี่ยวไป กินอิ่มเลยโอเคอย่าออกไปตากคนใหม่เด้ มันจะไม่สบายเด้ มันจะเป็นไข้ใส่งานหมอลำซิ่งหมอม่วนได้ พากันกินข้าวกินน้ำแล้วไปซื้อของมาเตรียมในงานพี่น้องมานี่อะไรจิจิคนขึ้นไปบางส่วนละอะไรอะ
ไม่สุภาพถุงเท้า สวัสดีค่ะ
ให้ไปขนมา
นั่งอยู่ บ่ได้อัปเดตคลิปเด้อเมื่อวานนี้ไปถ่ายพรีเวดดิ้งมา ให้ให้เบิ่งได้บ่
ได้เฉลยนิดหน่อย
เฉลยนิดหน่อย เพราะว่าบ่ได้ถ่ายแบบว่าไอ้นี่เดี๋ยว
อ้างอ้าง
เมื่อวานไปถ่ายพรีเวดดิ้งมาก็เลยบ่ได้อัพคลิปให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้ก็ไปซื้อของรอรับชมในคลิปแม่ติ๊กไปก่อนเด้อพ่อพี่น้องจ้ะนี่เมื่อวานไปถ่ายพรีเวดดิ้งมา
นี่
เห็นอะ
เห็นเห็น
สวยไหม
เห็นนี่ข้าวข้าว
นี่ อันนี้ก็จะเป็นชุดไทย นี่จ้ะ นี
ย้อนแส่งมาพี่ยังไม่ยังหน่อยมันย้อนแสงเห็นหน้าแม่เออ
เขามี ทางไหน
มุมนี้ดิ
เห็นแบบ
ย้อนคือกลับมาพี่
ต้องหันหลังแบบนี้ แม่ต้องไปอยู่ฝั่งนี้
ต้องวะ เอาเหรอ เออเมนเมนเออ
นี่ได้แบบ นี่ อันนี้ก็เป็นชุดราตรีเห็นชัดไหม นี่
เขาจะเอาไปครัวพวกมันอ่ะ
ชุดไทยจ้ะ
เอ้ยสวย
นี่
อาสิให้เบิ่งคู่ภาพคู่รูปเลยติ
นี่เพราะว่าชุดวันจริงวันเจ้าสาวจริงบ่ได้เป็นชุดนี้ นี่เอาพี่น้องแต่งหน้าทำผมแล้วก็จะประมาณนี้
อ๋อ
นี่จ๋าไปถ่ายมาเมื่อวาน
มีคนสั่งเลย อืม
อ้า
เอ๊ะ
เขินเดี๋ยวสิเล่าตอนเปิ้นถ่ายให้ฟังช่างช่างภาพก็บอกอันเจ้าบ่าวหอมแก้มเจ้าสาวแน่ทางเจ้าสาวนี่เว้ยเอ็ดโตบ่ถึกเลย หน่อยก็จอบอันจูบเลยหอมเลยหอมเลยอยู่หันละ
นี่วะ
เออ ตัวจริงแหละยิกกันอยู่
ตัวจริงแต่ตีกันอยู่เนี่ยเออ
เออ ยิ้มนะแม่ยิ้มนะแม่สวัสดีครับไปยังสวัสดีเอาเอาใหม่เอาใหม่
สวัสดียัง ดีครับ
เอ้ย
อืม
พี่นายก็มาเต้นเพลง เอาเอาเต้นมึงดูยิงเหย้ายิงร้อยเหย้าด้วยกันยิงเหย้านานๆมันยิงร้อยเอาเต้นนะแม่ฟิวนั่น
ชอบมือก่อน เอ้ย
พี่อยู่
มาเต้นเพลงนี้โดยเฉพาะได้นี่เออ
พี่รู้รู้นักกว่าลังเบียร์น้ำแดงหันเบียร์นี่เบาแม่นบ่
เออ เอ
น้อง
อ
เอาไปโน่นซ้อนโอ้วันเนาะ
เออ แต่แม่นเนาะ
เออ
น้ำแดงอะนักนักเบียร์นี่เบาเบา
เออ ให้อุ้ม ให้อุ้มคุลังนี่หันฮอดใส่ฮอดกันแม่นบ่
เออเออเออถ้าได้เลยนางมาส่งอาทิตย์เลยเออเอาโอเคตรงนี้แหละอ่าอะต๊อบพี่รู้รู้ข่อยคิดว่าเบียร์พี่เห็นสองสามลังที่ไหนได้ของซื้อเป็นสิ
ว้าจะว่าสิซื้อเบียร์สามลังยันบ่พอเพิ่นบ่
บอกข่อยคิดว่าเบียร์สองสามลังมั้งว่ะถ้าบุพอก็ยังได้ตื่นแต่เบียร์มาบัตรไหนแท้เขาเสื่องเบียร์ข่อย
เออ เออ
เพราะว่ายังก็เห็นหน่อยแท้ว่ะ
เออ
มาแต่เป็นซี
เอาเรากองเด้อมือหันเด้อ เอาเรากองหน้าห้านเด้อ
หาเมือง
เอาเราหามยู่ใส่ล้อมือเด้อมือน่ะเด้อ
บอกเป็นหยังคะแนนวัวส่ง
เก็บเอาไว้ขายเด้อลังเบียร์นี่อย่าเฮ็ดของเฮาเด้อ
เออ
ใครกินแล้วเก็บขวดอย่างเดียวนอนนายเฮาเก็บงานเฮา
กินเก็บขวดแล้วก็ใส่ลังถ้าเก็บใส่ลังมันจะได้ลังละสี่สิบบาท
อ๋อไปเก็บใส่ลังค่ะเนาะ
เก็บใส่ขวดใส่ละอาหาร
ถ้าใส่เต็มลังลัง
ใส่เต็มลัง
ได้ดีกว่าเฮาไปขายแบบนู้น
รถ
อืม
อืมมันจะได้ดีกว่า
เก็บลังมันไว้
ไอ้แล้วแหละคือ
โยเคลียร์แหละเนาะ
เก็บเศษรีไซเคิลไปขายต่อ
โยมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละ
แม่น
ซื้อของเป็นหมื่นขายได้สี่ร้อยก็เอาดอกเนาะ เออ
ได้เบียร์ลังนึงอยู่บ่บุ๊
เออ
ขาย
ได้เบียร์ลังนึงอยู่บ่บุ๊
ขายขายแล้วเรามาซื้อเบียร์กินอีกขายแล้วบ่ได้กำไรบ่ได้ทุนจะเชื่อเลยเนาะจ้ะ
เออ
กินไปกินมาก็อยู่นี่
เออ
อืม
แหละ
โย่รอบสองยังบ่ได้อยูเบียร์นี่ค่ะ รอบแรกน่ะสิได้อยูเบียร์ลังหนึงค่ะ เมื่อแล้วบ่เหลืออยู่ลัง
ยัง ยังลังเดียว อันนี้ของครัวไปไป
อืม ของครัวเออกาแฟกาแฟก็ว่าไป
กาแฟนี่ก็แค่ แต่ตอนเช้ามันเลยก็เอาหลาย
จักหลัง
เออ
เฮียนี่เขายกนะ
เอามาจักหลัง
สิบ
ยังห้องระบาด
ขึ้นโต๊ะจีนก็สี่เลยเนาะเหลือที่เหลือก็ไว้ขอไว้กินทั่วไปไปซั่นแหละ
โต๊ะละสี่ขวดเด้อ
จัดไป
โต๊ะละสามแต่มันยี่สิบโต๊ะเป็นจำนวนเบียร์สี่ลัง
มันมันต้องมีมากกว่านั้นแหละเนาะ
มากกว่านั้นเออ
เออ
น่าเสียไว้ครับ
ยิงเยายิงลอย เออเออ ได้ท่าดีแหละ
ได้เต้นแน่นอนพี่นายไม่ต้องห่วง
ได้เต้นแน่นอนมาเต้นหมอลำซิ่ง
หมอลำซิ่งพี่พี่อยู่จงจองพันดู
น้ำสีอันนี้ เออ
แต่หนึ่งก็พูดพูดเยอะเลยอะ
แล้วก็บัดนี้สิไปคั่วมะเขือเผาคั่วเตรียมเครื่องไว้เอ็ดยาเอ็ดกินจ้ะเตรียมไว้แต่เนิ่นๆมื้อนี้ยี่สิบห้างาน
แถวนี้
งานจริงวันที่ยี่สิบเจ็ดแต่ว่าเฮากับเผื่อเฮาผ่านนู่นนี่นั่นเฮาจะได้แบบไปซื้อทัน เอาจริง ๆ ตอนหาแม่เจ้าสาวกับแม่พ่อเจ้าบ่าวนี่ยังบ่ได้สุดหล่อสุดงามเลยพี่น้องจ๋า
เสื้อยืดเกงยีนเหรอ
ค่ะแต่ไปค่ะแต่ไปอยู่แบบนี้ฮะเออสิแล้วจากคนของนี้แล้วสิไปหาชุดสวยก่อน
บ่มีก็เสื้อเสื้อยืดกางเกงยีนตัวบ่มีประทันนะ
บ่เป็นหยัง มันก็
บอกว่างหา
เออ
นี่อยู่เอาละ
วะ
ไผ่ปีนหันคนนั้นล่มแน่
นี่อยู่เอาวะ
ย่าพี่นาย
เออ
ทับเลย
มาพักคอที่เฉย
พี่นายชอบกินน้ำสีอะไร สีอะไร เอาแบบนี้เอา สีอะไร โอ้ยน้ำแดง โอ้ยกระเตยต้นนี้ เออพี่อันดาไปโรงเรียนแล้วอ้าวใส่ละเฮากะเช้านี้ก็พากันกินข้าวกินน้ำเลยจ้ะเครื่องครัวลูกยกไปไว้พุ่นเลย
จ้า โดดเดียวมาตั้งอย่างนี้แล้ว
พากันกินข้าวกินน้ำมื้อเช้าเนี่ยมีผัดกะเพรากับแกงกะทิกินข้าวข้าวสวยจากมื้อเช้านี่กินแล้วก็พากันไปซื้อของไปมาเตรียมงานเดี๋ยวค่อยอัปเดตนู่นนี่นั่นไปเรื่อยๆเนาะบอกเคนเนาะ
ครับผม
ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังใจสุขุสุขคนจ้า
ครับเราพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า